สวัสดีครับ ผมอาจารย์ศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักรนะครับตอนนี้บรรยากาศกลางคืนนะครับของตลาดนัดจตุจักรนะครับ สังเกตดูว่ารถลาเริ่มเข้ามาแล้วประชาชนก็ยังอยู่กันเยอะนะครับ มีคนมาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับก็ยังมีคนกันอยู่นะครับเวลามองนะครับก็ยังมีคนจับจ่ายร้านค้าก็ยังพอมีอยู่นะครับ ใครที่สนใจนะครับ กลางคืนนะครับอันนี้ประมาณเวลาขณะนี้ก็ประมาณทุ่มฝ่าๆนะครับ ทุ่มฝ่าๆก็ยังมีคนเดินกันอยู่นะครับ มีขายของรถก็ไม่ได้แน่นอะไรมากมายนะครับประชาชนก็ยังเดินอยู่กันเยอะเลยนะครับ โอเคครับจากผมนะครับอาจารย์ศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักรนะครับ มีคนเดินครับจตุจักรก็ยังเปิดอยู่นะฮะตอนขณะนี้ก็ประมาณ ยังไม่ประมาณหนึ่งทุ่มนะครับหนึ่งทุ่ม นะครับเขาจะมีโครงการนะครับเปิดถึงสามทุ่มเลยครับเปิดถึงสามทุ่มนะครับ เปิดถึงสามทุ่มเลยโอเคครับจากผมอาจารย์ศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักรครับขอบคุณครับ